ดิฉันนางสาววาทินี อุดมพืช นักศึกษาสาขาการสอนภาษาจีนชั้นปีที่สาม รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าสองสองศูนย์หกหก วันนี้จะมาพูดเรื่องตราสารทุนของ Hmpro หรือบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้ประวัติและลักษณะการประกอบธุรกิจของ Home Pro กันก่อนดีกว่าค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด บมจ Home Product Center ได้จดทะเบียนจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน โดยเป็นการร่วมลงทุนของ บมจ Land and House และ บมจ Quality House บริษัท เริ่มต้นเปิดดำเนินการที่สาขารังสิตในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นแห่งแรก โดยใช้ชื่อทางการค้าว่า Home Pro ค่ะ ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริษัทได้จดทะเบียนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ต่อมาได้จดทะเบียนเป็นบริษัทรับอนุญาตในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม โดยใช้ชื่อย่อบริษัทว่า Hmpro ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทได้รับคัดเลือกให้เป็นหลักทรัพย์ในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ และได้เปิดดำเนินการครบรอบ สิบห้า ปี มีสาขาทั้งสิ้น สี่สิบ แห่งค่ะ ลักษณะการประกอบธุรกิจนะคะ บริษัทนะคะจัดตั้งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจค้าปลีกค่ะ โดยจำหน่ายสินค้าและให้บริการเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ต่อเติม ตกแต่ง ซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารบ้านและที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร โดยใช้ชื่อทางการค้าว่า Home Pro เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าเจ้าของบ้านและเมกะโฮม หนึ่ง ธุรกิจค้าปลีกนะคะ ประเภทของสินค้าแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักได้แก่ Hardline และ Softline ค่ะ Hardline นะคะ คือสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง สี อุปกรณ์ปรับปรุงบ้าน ห้องน้ำและสุขภัณฑ์ เครื่องครัว อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วน Softline นะคะ จะเป็นสินค้าประเภทเครื่องนอน พรม ผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ โคมไฟ สินค้าตกแต่ง และอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ และยังมีบริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจค้าปลีกค่ะ คือบริษัทนะคะได้ให้บริการงานช่างที่ครอบคลุม ทั้งการซ่อมแซม และการปรับปรุงที่อยู่อาศัย โดยให้บริการต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง งานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ด้วยระบบคอมพิวเตอร์สามมิติ สอง งานติดตั้งย้ายจุดแก้ปัญหา สาม งานตรวจเช็ค ทำความสะอาด บำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ สี่ งานบริการล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค ห้า งานปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน พร้อมทั้งยังครอบคลุมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน อาทิ กรณีไฟดับ ไฟช็อต ปั๊มน้ำไม่ทำงาน ท่อน้ำแตก ผ่าน คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสองแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สอง ธุรกิจให้บริการพื้นที่เพื่อร้านค้าเช่า บริษัทนะคะมีการจัดสรรพื้นที่ในบางสาขา เพื่อให้บริการแก่ร้านค้าเช่า และมีการพัฒนารูปแบบสาขาที่เรียกว่า Market Village ซึ่งดำเนินธุรกิจในลักษณะของศูนย์การค้าเต็มรูปแบบภายในโครงการ นอกจากจะมีสาขาโฮมโปรแล้ว ยังมีพื้นที่ในส่วนของศูนย์การค้า โดยผู้เช่าส่วนใหญ่ได้แก่ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร ธนาคาร ร้านหนังสือ ร้านสินค้าไอที เป็นต้น ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ข้อมูลบริษัทนะคะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมโปร จุด ซี โอ จุด ที เอช ค่ะ ที่อยู่ สามสิบเอ็ด ถนนประชาชื่น นนทบุรี ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง แปดสามสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดสามสอง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ รายละเอียดหลักทรัพย์ค่ะ อยู่ในกลุ่มตลาดเซ็ต วันที่เริ่มต้นซื้อขายคือ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมบริการ หมวดธุรกิจพาณิชย์ ข้อจำกัดการถือหุ้นต่างด้าวคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ณ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิ แปด ราคาพาร์ คือราคาที่เอาไว้บอกทุนเริ่มต้นของบริษัทเมื่อตอนจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์นะคะ เท่ากับ หนึ่ง บาทค่ะ จำนวนหุ้นที่ชาวต่างชาติมีสิทธิ์ถือครองเพิ่ม คือ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ล้านสองแสนแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นค่ะ การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยคือ สี่สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นโยบายการจ่ายปันผล คือนโยบายการจ่ายปันผลที่กำหนดไว้ไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิ วันปิดรอบบัญชีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เลขรหัสหลักทรัพย์สากลนะคะ ในประเทศ คือ ที เอช ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 เจ็ด ต่างด้าวคือ ที เอช ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เอ็น วี ดี อาร์ นะคะ คือใบแสดงสิทธิ์ในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงไทย รับผิดชอบโดยบริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด เป็นบริษัทภายใต้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกทีนึงจัดตั้งขึ้นมาค่ะ เลขรหัสคือ ที เอช ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อาร์ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ ชื่อผู้สอบบัญชี วันที่สิ้นสุดการสอบบัญชี คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีทั้งหมด สี่ คน ได้แก่ นางสาววิไลพร ชาววิวัฒน์กุล บริษัทสำนักงาน อี วาย จำกัด นางสาวสุมนา พันพงษานนท์ บริษัทสำนักงาน อี วาย จำกัด นางสาวอรวรรณ เตชวัฒนศิริกุล บริษัทสำนักงาน อี วาย จำกัด นางสาวพิมพ์ใจ มานิตขจรกิจ บริษัทสำนักงาน อี วาย จำกัด ผู้รับผิดชอบสูงสุดในสายงานบัญชีและการเงินนะคะ คือนางสาววันนี จันทมงคล วันที่เริ่มต้นคือวันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยคือ นายวิชาญ วรสิตานนท์ วันที่เริ่มต้นคือ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ข้อมูลการซื้อขายนะคะ ราคาเสนอซื้อขาย ต่อปริมาณเสนอซื้อ คือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ต่อ สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย ราคาเสนอซื้อขาย ต่อปริมาณเสนอขายคือ เก้าจุดศูนย์ห้า ต่อ สองแสนสองพัน ราคาปิดก่อนหน้าต่อราคาเปิดคือ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ต่อ เก้าจุดศูนย์ห้า ราคาสูงสุดต่อราคาต่ำสุดคือ เก้าจุดสองห้า ต่อ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ราคาซีลลิ่งต่อราคาฟลอร์ คือ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ต่อ หกจุดสี่ศูนย์ ค่ะ ราคาเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทค่ะ มาเป็นข้อมูลทางการเงินนะคะ กำไร คือกำไรสุทธิจากผลการดำเนินงานของกิจการต่อหุ้นสามัญของกิจการที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้น ก็คือ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้นค่ะ ต่อมาอัตรากำไรขั้นต้น คืออัตราส่วนเปรียบเทียบผลกำไรขั้นต้นกับยอดขาย ทำให้สามารถประเมินประสิทธิภาพในการดำเนินงานของกิจการ สูตรหานะคะ คือกำไรขั้นต้นหารรายได้จากการขายคูณร้อย เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอัตรากำไรสุทธิ คืออัตราส่วนทางการเงินระหว่างผลกำไรสุทธิกับยอดขาย ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่บอกถึงความสามารถการทำกำไรสุทธิของกิจการ บอกถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานของกิจการ และความสามารถของผู้บริหาร สูตรหานะคะ คือกำไรสุทธิหารด้วยยอดขายคูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ อาร์ โอ นะคะ คืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ เป็นสัดส่วนระหว่างกำไรสุทธิและสินทรัพย์รวม ซึ่งวัดผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ บ่งบอกว่าบริษัททำกำไรได้มากน้อยเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมของบริษัทนั้น สูตรหานะคะ คือกำไรสุทธิหารด้วยสินทรัพย์รวมคูณ หนึ่งร้อย จะเท่ากับ สิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมา อาร์ โอ อี คืออัตราส่วนที่ช่วยวัดประสิทธิภาพของบริษัท ว่าสามารถสร้างผลตอบแทนจากส่วนของเจ้าของ หรือส่วนของผู้ถือหุ้นได้มากน้อยเพียงใด มีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สูตรหาคือ กำไรสุทธิ หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นคูณ หนึ่งร้อย จะเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมา พี อี เป็นวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นจากมุมมองกำไรสุทธิ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนมักจะนำมาใช้ประเมินว่าหุ้นตัวไหนถูกหรือแพงกว่ากันนะคะ สูตรหาก็คือ ราคาต่อหุ้นหารกำไรสุทธิต่อหุ้นค่ะ จะได้ สิบแปดจุดสี่สี่ เท่าค่ะ ต่อมา พี บี วี คืออัตราส่วนราคาตลาดของหุ้น หารกับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น เพื่อดูว่าราคาหุ้น ณ เวลานั้นแพงหรือถูก เมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีของส่วนของเจ้าของนะคะ ก็คือสูตรเนี่ยก็คือราคาต่อหุ้นหารมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นค่ะ ก็จะเท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า เท่า ต่อมาอัตราตอบแทนเงินปันผล คืออัตราส่วนทางการเงินที่แสดงจำนวนเงินที่บริษัทจ่ายเงินปันผลในแต่ละปี เทียบกับราคาหุ้นนะคะ สูตรก็จะเป็น เงินปันผลต่อต่อหุ้นต่อปี หารด้วยราคาตลาดหุ้น ก็จะได้เป็น สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สุดท้ายนะคะ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น เป็นอัตราส่วนที่นำหนี้สินรวม มาหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น อัตราส่วนนี้นะคะ จะแสดงโครงสร้างเงินทุนของกิจการว่า สินทรัพย์กิจการมาจากการกู้ยืม หรือมาจากทุนของกิจการ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกสอง เท่าค่ะ ครั้งนี้ก็ขอจบการนำเสนอตราสารทุนของบริษัท Hmpro ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ